ไม่มีหรอกเชื่อพี่จริงๆเจ้าน่ะเขาพูดแบบนี้เลย
แต่ ชื่ออะไรคิดหนักเลย
พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ก็คิดหนักเลยล่ะแต่โชคดีนะที่พี่ศรีชนน่ะเขาหาทางออกได้ไง
พี่ศรีชนว่าไงจ๊ะ
ใช่พี่ศรีชนเนี่ยเขาบอกพี่ว่า จะไปยากอะไร ใช่ไหม ก็เจ้าห้ามมีเมียมึงก็กลับมาที่บ้านแล้วก็สั่งเสียเมียซะแล้วก็ฆ่าเมียซะให้ตายแล้วเข้าไปอยู่ในเมือง
ฆ่าเมีย
ดูสิพี่ศรีชนจะให้พี่ฆ่านันทพรน่ะ
พี่ศรีชน
พี่ทำไม่ได้หรอก
พูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้มึงไม่รักกูแล้วใช่ไหม
นิสัยไม่ดี
กูทำไม
พูดได้ยังไงอ่ะ
จะยังไงมึงจะยังไงมึงจะยังไง
เอาหนักๆเลยพี่ชน
จะฆ่ากูทำไม
อย่าฆ่าพี่ชนน่ะ
ไง
ถีบให้ร่วงไปเลย
คนอะไรฆ่าเมียตัวเองได้
ถอน
มึงจะมีคนใหม่ใช่ไหม
ถอนไว้ก่อน
ทำไม
เดี๋ยวเคลียร์มึงก่อน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผลักทำไม
พี่ชนเอาหนักๆ
ก็เดี๋ยวจะมาโดนลูกหลงไง
เรื่องของผม
มึงทำมองหน้า
อย่าหยุดพี่อย่าหยุดอย่าหยุด
มึงจะฆ่ากูทำไมฮะ
ยังอีก
เอาแรงๆ
กูทำอะไรมึงมึงไม่รักกูแล้วใช่ไหมมึงจะทิ้งกู
อีชอน
พี่ชน
ทำไม
ที่มึงถีบกูนี่ตีนนะเนี่ย
อ้าวที่พายมึงเห็นเป็นเบอร์หรือไง
มันของต่ำไหม
ทำไมล่ะกูจะเทียมหมดแล้วทำไมล่ะ
อีชอน
ทำไมแน่ทำไมแล้วมึงจะฆ่ากูไม่ให้กูโมโหได้ยังไงฮะ
ถีบให้ร่วงไปเลย
อีชอน
อะไรของมึง
เด็กจะมึงตีกูอีกที
แน่ไงมึงท้ากูเหรอ
เออดีนะที่มึงยังเชื่อกู
เนียนเลย
นิสัยไม่ดี
เนียนเข้มเชียว
ให้ฆ่าเมียได้ยังไงเนี่ยฮะ
อย่าหยุดสิพี่ จะฆ่าพี่ชอนน่ะคิดได้ยังไงชาตรียังคิดไม่ได้เลยคนอะไรจะฆ่าเมียได้ อย่าหยุดพี่อย่าหยุด
ใช่เหรอ
อะไร
นิสัยไม่ดีเลยพี่ศรีชนเนี่ย
ให้อภัยให้อภัย ทำไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ งานเข้าพี่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะนันทพรเอาไงดีล่ะ
ทำยังไงดีล่ะพี่ไม่ฆ่าฉันใช่ไหม
หรือว่าพี่จะไม่เป็นทหารดี
ไม่เป็นทหารได้ยังไงล่ะพี่พี่อยากเป็นทหารมานานแล้วนะ
ก็ใช่ไงมีเงินเดือนด้วย
ไม่ใช่หรอ
เราจะได้มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆถ้านันทพรจะไปอยู่ในเมืองกับพี่นะ พี่ศรีชน ถ้าหากว่าเรา จะพานันทพรเข้าไปด้วยและบอกว่านันทพรน่ะเป็นน้องสาวเราเนี่ยได้ไหมพี่
ได้เด็กเขาเป็นน้องสาวเราเขาบอกว่าห้ามมีเมีย
อ๋อ ก็น่าจะได้อยู่นะที่งั้นนันทพรน่ะไปบอกเจ้าว่าเป็นน้องสาวพี่แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเราทำล้อเล่นไม่ได้เลยถ้านันทพรหลุดปากบอกเจ้าไปว่าเป็นเมียพี่นะ ตายกันเลย4 คน
ก็นั่นน่ะสินะ
แก้ตัวไม่ได้ด้วยที่งั้นเราต้องซ้อมไว้ก่อน
ซ้อมก่อน
กันไว้จริงไหม
ก็ได้จ้ะ
แล้วใครจะเป็นองค์ทิเบตล่ะองค์ทิเบตเขาต้องเสียงดังแล้วก็ดุดุ
ก็นั่นน่ะสิจะมีใครเล่า
ใครจะเป็นองค์ทิเบตได้บ้างอะพี่
เดี๋ยวพี่เป็นให้ก็ได้
พี่เป็นให้ได้เหรอ
เป็นได้
แต่เจ้าเขาไม่แต่งตัวอย่างนี้นะ
เฮ้ยกระจ่าเขาไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอกแต่ว่าเราสมมุติเอาไง
เราใช้ท่าทาง
ใช่
เสียงดังๆเลยนะพี่เอาให้เหมือนเลยนะจำได้ใช่ไหมองค์ทิเบตเป็นยังไง
เออ จ้ะ
ได้เลยงั้นซ้อมเลยพี่ซ้อมเลย
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวจะได้รีบเข้าเมือง
พี่ชอนเก็บให้หน่อย
บัดนี้ที่เบสเสด็จแล้ว
เออ เออเรา
เป็นอะไรของมึง
ไม่ใช่เปาวุ้นจิ้น
มีเพลงจีนให้กูเอา
ไม่ใช่เปาวุ้นจิ้นไม่ใช่ค่ะ มาผิดเรื่องแล้ว
เฮ้ย
เจ้าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นักเลง
มึงชื่ออะไร
กระหม่อมฉันชาตรีมาเข้าเฝ้าแล้วไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ชาตรี
ไม่ใช่ค่ะ
มึงชื่ออะไร
อ้าว ไม่ต้องถามเยอะขนาดนี้ก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ผัวพี่เป็นอะไร
กูถามว่าตอบอยู่วะ
ไม่รู้
ก็ชาตรีแหละพี่ค่ะ
ไอ้ชาตรีทำไมมาขึ้นฝั่งกูช้า
พอดีว่า กระหม่อมฉัน เดินทางมามันไกลนะพี่ยะค่ะก็เลยมาช้า
มาใคร
วันนี้กระหม่อมฉันพาน้องสาวมาเข้าเฝ้าด้วย
น้องอยู่ไหน
อยู่ทางด้านนู้นพี่ยะค่ะ
เฮ้ย แล้วน้องมึงผู้หญิงหรือผู้ชาย
เจ้า ถามเยอะไปหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
บอกมา
น้องสาวก็ผู้หญิงอะพี่ยะค่ะ
น้องสาวผู้หญิงใช่ไหม
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
หม่อมฉันชื่อ
ชื่ออะไร
หม่อมฉันเหรอเพคะ
ชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่ออะไร
ชื่อหม่อมฉันชื่อ
ชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่อ
ชื่ออะไร
ไม่ใช่
กูถามว่ามึงชื่ออะไร กูถามเนี่ยมึงชื่ออะไร
เจ้าเป็นอะไรไม่ร้องไห้ งอแงจัง
ไอ้พี่สิชน ขอโทษจ้ะพี่ขอโทษ
ตายแล้วแค่ชื่อยังบอกไม่ได้เลยนะพร จะรอดไหมเนี่ย
ขอโทษจ้ะพี่ถามเร็วเกินไปฉันตั้งตัวไม่ทันนะ
เดี๋ยวก่อน และเจ้าเป็นอะไรร้องไห้เนี่ย
เจ็บตีนเนี่ย ไม่ยอมบอกที
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนันทพรไงโอ้
ชื่ออะไรมึงอะ
หม่อมฉันชื่อนันทพรไหมคะ
มาใคร
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
เป็นอะไรกับชาตรี
เป็น
เป็นอะไร
เมีย
เป็นอะไร ตายทั้งพวง
ตายสิตายอย่างนี้
บอกเป็นเมียก็ตายกันหมดเลยดิ
แค่บอกว่าเป็นน้องสาวไงนันทพร
ไม่เคยโกหก
ไปเป็นน้องสาวเขาอะ
แบบนี้จะรอดไหมเนี่ย
โง่แล้วนะพอไม่ work กว่า
พี่ชอน
ว่าไง
พี่เป็นตัวอย่างให้นันทพรดูได้ไหม
ได้
นันทพรดูพี่ชอนตะวันแล้วกัน
จ้าจ้า
เอาดีๆนะพี่นะ
ถวายพระคอเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ชาตะวันเพคะ
มาใคร
มากับสีชนเพคะ
ไปไหนกับสีชน
สีชนเป็นพี่ชายเพคะ
นี่ไงเมียพี่เมียพี่โอ้
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงอย่าเพิ่งจะรีบไปไหน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนพี่ซ้อมก่อน
นี่ ซ้อมอยู่เนี่ย
นี่ดีใจไม่ดีเลย
นี่ไงนันทพรทำแบบพี่ชอนตะวันเขาเลยเนี่ย
ทำได้จ้ะ
ทำได้นะทำได้อ่ะ
พี่ไม่ต้องดุมากได้ไหม
ช้อนทำใหม่
ฮะ
มาทำใหม่
ทำไมใจ
เร็วเร็ว
ทำอีกรอบทำอีกรอบนึง
ร้าย
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ตะวันเลยค่ะ
มาใคร
มาสีชนแม่ค่ะ
เป็นอะไรกับสีชน
พี่ชายแม่ค่ะ
พี่ชายพี่ชายโอ้โหสุดยอด
โอ้ย
ไอ้เจ๊หมา
เฮ้ย
มึงไปเอาจากมาที่ไหนเนี่ย
ใจเย็นก่อนพี่
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยชอบจัง
ไหวไหมเนี่ย
น้องจะหลุด
มีด้วยไง
มีเยอะด้วยนะ
ไม่มีเสือกใส่เกาะอก
กูชั่วมึงไง
เนี่ยนันทพร
จ๋า
ทำแบบพี่ชอนนะเนี่ยจะได้กอดกับเขาบ้าง
น่ากลัวเนาะ
ทำใหม่ดิล่ะ
เดี๋ยวก่อนถี่ไปแล้วให้เมียซ้อมบ้าง นันทพรไม่ต้องกลัวหรอก
ถวายบังคมไปคะ
ชื่ออะไรมึง
หม่อมฉันชื่อนันทพรไหมคะ
มาใคร
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
เป็นอะไรกับชาตรี
เป็น
เป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไรเนี่ยไง
เดี๋ยว
ได้เรื่อง
ตายหมดเนี่ยตายแน่
ตายมึงตายแล้วกูก็ตายด้วยเนี่ยสมรู้ร่วมคิดเนี่ย
ๆนันทพร
ช้อน มาทำตรงนี้เร็ว
นี่
ยังไม่หุบเลยนะ
แยกแยะหน่อยดิ
นอนแล้วก็เลยค่ะ
ชื่ออะไร
เสียงก็เสียงให้มันโหด
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ชาตะวันเลยค่ะ
มาใคร
มาสีชนเลยค่ะ
เป็นอะไรกับสีชน
พี่ชายแม่
พี่ชายอีกแล้ว
โอ้โห
ชาตรี
นะ
ไปพรุ่งนี้เช้าเหอะ อยู่กับเมีย
ไปเถอะนี่ในเมืองตั้งไกลกว่าจะเก็บข้าวของ
พี่ชาตรี
นันทพรเดี๋ยวไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็บอกว่าเป็นน้องสาวแค่นี้นะ
จ้ะ
ไปอยู่กับพี่แล้วนะ
ได้อยู่แล้ว
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง